ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแจ้งข่าวลือข่าวสั้นในส่วนของ iPhone 17 Pro Max นะครับ ก็ได้มีข่าวหลุดกันมาเยอะแยะเลยนะครับ สเปคเป็นยังไงมาฟังกันครับ ครับ เริ่มจากหน้าจอนะอยู่ที่ 6.9 นิ้วนะ จอเป็นแบบ Super Retina HDR 2 นะครับ Refresh Rate 120 Hz นะ กล้องด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบ Dynamic Island เหมือนเดิมนะ ไม่มีเปลี่ยนนะ ในส่วนของชิปนะครับ ให้มาเป็นแบบ A19 Pro ตัวแรงเลยนะครับ ในส่วนของแรมนะครับให้มาอยู่8จิกนะครับ ROM ให้มาอยู่ที่ 256จิก512จิกและ1เทราไบต์นะ ในส่วนกล้องหน้านะครับ คาดว่าจะปรับเป็น 24 ล้านพิกเซลนะ กล้องหลังคาดการณ์ว่าจะปรับเป็น 48 ล้านพิกเซลทั้ง 4 ตัวเลย ถ่ายวิดีโอเป็นแบบ 4K 120 frame rate นะครับ ในส่วนของช่องเสียบก็เป็น USB-C เหมือนเดิมนะ การเข้ารหัสเป็นแบบ Face ID นะครับ เหมือนเดิมนะ ในส่วนของราคานะครับ คาดการณ์ว่าอยู่ที่ 1,299 เหรียญนะ ก็รอดูครับว่าราคาจะขึ้นหรือจะลงก็ขึ้นอยู่กับค่าเงินเนาะ แต่ตอนนี้แจ้งมาว่า AI จะดียิ่งขึ้นนะ จากตัวเก่านะครับ เพราะว่ายังไม่ support ในบางส่วนเนาะในส่วนของ AI นะ แล้วก็โครงสร้างก็จะเป็นเหลี่ยมเหมือนเดิมนะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ครับก็ต้องรอดูนะ ถ้ามีข่าวใหม่ๆ เดี๋ยวจะรีบอัปเดตให้ฟังนะครับ ครับ คลิปนี้หวังเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช Soft Care Plus มีส่วนผสมของวิตามินอ e ีและ jojoba oil ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical CPT หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า